สบายดีพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ทางแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มันแดดเนี่ย สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงเนาะพี่น้องเนาะ ยายเงิงกับอันโอ้แม่ยายเขียวย่างไปก่อนล่ะพี่น้อง จุเพิ่นสอกไปเบิ่งสวนหมาก สาลีหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิไปขออั่น ต่อราคมราคานำเขาเจ้าพี่น้อง มันสิไปเบิ่งพร้อมเขาอิหยังซี้อิหยัง ก็มายืนซี้ฟูซี้ฟายอิหยังสองเฒ่า ยังบ่ฮอดไสอยู่ เอาบ่ย่างนำซุเพิ่นติพี่น้องเราขี่รถ มึงดูข้าวลาวแต่กี้ว่าสิบ่ได้กินพี่น้อง บัดนี้งามละ ม่วนนั่น
สบายดีพี่น้องทุกคนพี่น้องเอ้ย งานเขามันใหญ่เกี้ยวก็มันใหญ่เงิงครับ
<laughs> สองพี่น้องวะตรงเต่งตรงเต่งไปเลย <laughs> นอกนอกจากสิบ่เป็นราคายังสร้างความเดือดร้อนยังว่างัวก็ดิ
แล้วจะว่าสิเอางัวให้ซะบ่ว่าคันมันบ่มีเงินให้นะ
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเขาว่าราคางัวเนาะ
<laughs>
โตหนึ่งสามพัน
ราคางัวนั่นโตหนึ่งสามพันสองโตก็ยังบ่พอหมื่นพี่น้องเอ้ยสิว่าจังได
โอ้ยคันบ่ขายสามโตพู้นแม่เฒ่าเอ้ย
เออสามโตจังพ่อ
ตามโตงัว
เออ ไปสามตัวน้อยก็บ่พอคือเก่า
กันแม่นว่า เออ
ไปยัง ยายเงิงเพิ่นจะเอางัวสองแม่ลูกในเรือนให้เขา <laughs> เออไป ไปรอฟังนำกันพี่น้องเพิ่นสิว่าจั่งใดพู้นแหละไปรออยู่สวนพู้นแหละพี่น้องไปเบิ่งอยู่สวนนำกันเนาะมื้อน่ะเบิ่งค่ำพี่น้อง ก็บ่เห็นคักปานใดเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งใหม่อีกมื้อนี้ ตอนแจ้งตอนหุ่งเนาะ เป็นจั่งใดสิเป็นอะไรก็ดี มาฮอดก่อนสองอันพี่น้องเพิ่นพี่น้องพากันย่างมา ทางพู้นบ่อนเขาเจ้าตัดหัวน่ะทางพู้น จักไผจังวะจะเบิ่งมันขวางหยังวะ เนาะ
ยายจังบอกให้โตมาอั่น มาเบิ่งสวยกัน มันมีต้นน้อยต้นใหญ่ก็บ่ได้ว่าสิว่าสิบบาทยังเบิดดอก ให้มาเบิ่งนำกันซำใดก็ซำนั้น
อืมพู้นแหล้วผู้ผู้สิเบิ่งแม่ใหญ่เขียวพู้น
อืม ก็ต้องให้มาเบิ่งนำกันเออมันต้นน้อยต้นใหญ่ไรมันต้น
เออ
มันเป็นมะโคดดออย่างเงี้ย
อืม
มะโคดหกสิบห้าวันน่ะได้หมาก
โอ้เจ้านายก็ได้ได้หมากันเนาะ
อืมต้นนั้นน่ะมันเป็นโพดไง
นี่ เบิ่งเฮาก็บ่จักอันสิเว้าเอ้ยคันบ่ผู้ใหญ่ผู้เฮาบ่จักแนวสิเว้าเฮาก็มีแต่ว่าเออตามจะโลด
แล้วจะมาบอกให้มาเบิ่งไง
ตามจะโลดตามจะโลดเฮามีแต่เท่านั้น <laughs>
บอกให้มาเบิ่งนำกันไปแม่แล้วก็เบิ่ง
อืมมันก็กินเป็นอยู่เนาะมันก็ได้กินทางขี้ลายไปกินทางงามนี่พอแห้ง
บอกได้ผมโคตรดอนเป็นต้นแบบนี้ได้นางเลย
บ่
มันบ่ได้ห้ามได้โคตรดอได้ ต้นทำแห้งอยู่
เออ หากเป็นหมากเบื่อย
อ้าวหมกโคตรขาวเลย
โอ้หมากโพดขาว
สีนั่น หมกโคตรสี
เด้พี่น้องฮอดนี่
มีสามสีต้นหนึ่งนะ อันนี้นะ
โอ้มันมีอันนั้นน้ำมีแดงมีอันนั้นน้ำบ่
มีแดงมีเหลืองแล้วก็มีขาว
หากมันบ่ได้ไปกินฮอดบักทั่วมันบ่เอ้ย
บ่หมกแตงกัดหน่อยหนึ่งดอกหมกแตงกะ
อืมมันกินฮอดหัน
มันลงหา
เกือบสมัวไปแหลมตัวมันงามเนาะ เออใครแต่ว่าเจ้าบ่ได้เห็นหน้าเฮาก็ลืมเฮาก็คิดพ้อแต่วันมันสิมากินข้าวเจ้าในนี้ อืมนี่มันมันสูงมันก็กัดใบมันเข้าไปพู้ อืมอันนี้มันกัดใบมันเลยตัวกัดยอดนี่มันก็แล้วแล้วตัวกัดหอนลำ กัดหอนลำนี่ก็เบิดมันก็บ่ปง
อืม บ่ได้
อืมบ่ได้
ใบมัน อืม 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 ก็ก็ทำฮะทำฮะ ที่ละค่ะ
อืม ผักม่วนมันกัดอันใบมันนี่ก็สิได้อยู่เนาะเอื้อยมันกัดแบบซี้นี่
อืมมันก็สิได้อยู่ต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์แหละ
อืมก็แม่นอยู่แหล้ว
เอาใส่ปุ๋ยเอามันก็งาม เด้ง่ายอ่ะ
โอ้สิได้ขายแล้วนี่เนาะป้าโธ่จะปลูกหลายปานนี้พู้นบ่นี่ อืมขอบคุณค่ะแหน่
แบบไหม
ได้กินเฉยเลยพี่น้อง
คือหมักแตงใหญ่ค่ะมาเป็นหมักแตงหน่อย เนี่ยใหญ่เลย
อืมหักดกอยู่ได้นี่เอ้ย จะสิได้เงินอยู่ได้นี่
มันถั่วไก่ผูหมักถั่วดอกถั่วดินไม่เบิดอะ
ครบสูตร ขนาดเลย
เดี๋ยวเขาแลกเอาอีกเห็นไหม
เกี่ยวเขาแล้วเห็ดอยู่ไหหน้าเบื่อ
ใส่หน้า
ย้ายบ่อนเห็ดบ่
ให้มันโขกเลย
อืม
มันก็แห้ง
ได้อยู่ยามพ้นเนาะอืมผักกาด
อืม มันก็มันก็
ตดอยู่
หืม
มันตดอยู่
หืม
ขอมากินเดี๋ยวก็จากปั่น <laughs> มากินกับแจ่วกับเปียงปลาคือสิแซ่บ
เอาแล้ว อืมแบบนั้น อากาศเฉย ย่างพูดทางหู เมื่อกี้ทางหลุมอืม มันสุด
อืมเออกึ่ง อืมของมันก็ สิได้อยู่เลย มากัดปลายมันเนาะ อืม มันสิได้อยู่กัดปลาย เสียหายแห้งแต่เห็นนั่นแหละ
เล็กหยาแน่ทั้งนี้
อืม ก็ตัวได้กัดตัวได้กัดปลายก็ยังได้อยู่
ทั้งเล็กหยา
ชิบนไปเขาทางใดบอก อย่าบอกเด้อว่าเกี่ยวพูดสิไปเขาน้ำกันบ่
มาหนีกับมาม่า
อือ ว้าวหนังมันพังแล้วเขาหัวพูดอ่ะ โอ้ยมันลุกยาง
นะค่ะไม่หยาก็แม่นน่ะ ใกล้ๆ
พูดแล้วได้ยินเสียงอะหึมพูดแล้วสิขึ้นไปเกี่ยวเขาน้ำบุจักพูดแล้ว นี่เป็นบ่อนเสียหายพี่น้อง ของงัวมาเห็ด อ๋อไม่ได้เห็ด มันงาม
สามสี่
อะไรพี่น้องคือเพิ่น
เออมัน
อย่าเคี้ยวมาหลอกนะ
เอาอันอันสองอันสามอันมาแปะไว้ เขาก็สละนะ เคยพิษจ้าคือว่า
เฮาเงินเสีย
เฮาเราเคยพิษกับว่าจะคือเฮาอะ
บ่พิษภัยก็มันอยากอันนั้นมันศึกษามันใจคน
เฮาละว่าผูมาใส่เบ็ดตะกะ
มันสิได้เงินได้นี่เนาะปีมันดีลายก็ปล่อยงัวเขาสิตัด
กูสิตัดให้มันกินบ่ กินของมันให้เขามาเสียเงินเดียว
เออเฮาก็ได้เฮาจะบอกให้มา
เออก็แม่น
เขาจะบอกนางซีไปไปเบิ่งน้ำเอื้อยมันอันนั้นน้ำเอื้อยไปเบิ่งสองกัน
เออ มันก็มันก็ได้ยินตู้อันเว้าแล้วมันก็บ่แล้วมันก็บอกแม่เขาบอกเฮาเออบ่แล้ว
เออ บอกเขาเจ้าโลด
บ่แล้วแม่สิไปเบิ่งดอกลูก
บอกแถวนี้ก่อนมันสิกินจำนะของเพิ่นพูดออกมาโลดเด้มันละมาพ่อ
เออเออมัน มันแหละ
มันละมาพ่อ
เพิ่นเพิ่นบ่ทันพ่อเนาะ
เออ
เพิ่นละจำตินี่เสียเสียแล้วตัวนี้
พูดพูดทางทางกกอกพุ่นน่ะก็หลายเติบมันกินนั่นทางทางกกอกนะ
อื มมา
เพิ่นเขาซ้ายนี่เพิ่นก็เอาชอดพุ่นตัวซุ่มมันก็ไปพุ่น
มันหลายโตมันหลายโตได้งัวไปซะอืมอืม
เจ้าเอสโตเนาะ นั่นล่ะเขาเอาไปพุ่นทางกกอกพุ่น
เออเพิ่นเพิ่นมาทบิดนี่
ไปมาเห็นซุยบ่
เฮานะฮะก็เมื่อสิบเอ็ดโมงครึ่งเฮาเมื่อนั่นสิบสองโมงแล้วก็มาแล้วอ่ะ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งได้เนี่ย
เป็นแม่
จังสิออก
เนาะโอ้ย เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นละเอ้าเอาเอาอันหยังมาโผล่ๆเมียนพ่อฮู้จักบ่เออ
เด้นี่นะเอานี่มาอือไว้นี่นะเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาจะฮู้ว่าสลามสลีมนั่นนะมาอือไว้เนี่ย
เออ อืม อืม
แต่ที่บ่ได้อือบ่นะ
สลาด บ่แล้วเฮ้ย
อืมเส
เออเนี่ย
สลาดคักยังวะ
อืม เพิ่น
อันนี้นะอีพอต่อเมียนห้องตัดเออ
เอออันนี้ต่อล่ะอืมมาต่อ
มาต่อไว้หั่นเด้ต้อง
ห้องตัดขากตัดแหน่
ตัวเทิงนั่นละข้าง
โตเทิงกับข้างเทิง
เป็นแล้วเห็นได้
อืมเฮ็ดได้ได้
เฮาก็บ่สิอยาก
ข้าง
อืม
ให้กินเฮามันเกิดเป็น
โอ้ยก็บ่เด้
เออเนาะเฮ้ย แม่น อืม
บ่มีไผสิอันน่ะดอก
มาตัดขากขนาดเนาะตัดแบบขาดเลยสามบั้นเลย
อืม ตัดวัตถุอัน
เว้านะ
อืม
เพิ่นเฮ้ยเพิ่นก็
ว่าเล่นนางว่าบ่ดูอืมอืม
เออบ่ได้ยากดอกเว้านำเฮาก็ได้
ตอนนี้กำลังเบิ่งพี่น้อง
เติบอยู่เนาะมันก็กินไป
ปล่อยให้ชุบเพิ่นเว้ากันพี่น้อง เฮาผู้น้อยเฮาสิถานางพังแล้วก็สรุปให้พี่น้องพังพี่น้องให้ผู้ใหญ่ก็เจ้าเว้ากัน เฮาสิบ่จักหยังดอกแต่มาเบิ่ง มาเบิ่งก็ว่าเออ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  <laughs> เจ้าเราบอกนะเฮาก็เออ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 นำ เว้าบ่เป็นได้พี่น้องเอ้ย เรื่องอันนี้ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินกันต่อกันเว้ากัน หากมวนมันสูงนี่ก็สิได้ขึ้นอยู่นี่มันตัวมันกัดยอดมันเนี่ย หากมวนมันกัดจำต่ำนี่ก็ บ่ได้ นี่แหละพี่น้องกินนักกะแถเขตนี่แหละพี่น้องก้านนะกะคัดไป กินนักแน่นี่กะแท้นี่แหละนี่พี่น้องตัวตาเห็นนี่แหละพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิว่ากันป่ะพี่น้องไปนั่งถ่าอยู่ห่ม รอพังเขาจะเว้ากันจังสิสรุปให้พัง <laughs> สรุป สิเพิ่นสิว่ากันเท่าใดจังใด แต่เจ้าของสวนเพิ่นตั้งไว้นะต้นสิบบาทเนาะ ตั้งต้นไว้นะต้นสิบบาทแต่แม่เขียวเพิ่นก็สิมาขอต่อขอหยังหั่นแหละก็บ่รู้ว่าสิได้ต้นเท่าใด ก็มารอเบิ่งนำกันพี่น้อง
อ่ะตกแต่กันแล้วแหละน้อยนางว่าซะน้อยนางเด้ออย่าให้ อย่าไปหายไปเครียดกันได้เห็นได้อืมอืม
ไปไปขายมักสลีก็ไปขายคือเก่าเนี่ยได้
แม่
บักแตงบักถั่วคือเก่าแล้วว่า
มักถั่วมักแตงก็ดิ
เออไม่ได้ปฏิว่าเว้นเฮียนบ่
อะไรก็ได้ เออ เออเอาว่า
โอ้ยเฮาก็จะได้เอิ้นน้ำก้นแล้วเฮาก็ดิ
อืม
เดี๋ยวนี้กลับมาขายเฮาก่อนจะไปจะไปทางใด
เจอบักแตงบักถั่วนี่ให้เขาโผล่เปื้อเขา ก็เบิดได้ได้มื้อนี้ก็นะ ถั่วก็เบิดแล้ว
แม่นน่ะมักถั่วน่ะคักแท้ๆมักถั่วกับมักแตง
อืม อืม
ถูกแตกกันพี่น้องแม่เขี้ยวคอน้ำ
หากมักถั่วแล้วคัก
จัก
เพิ่น
พอขายพอกินได้ค่ะไปงาน
สามพันพี่น้อง
เขาเห็นเขาบ่ได้ปลูกเนาะ
เออ
สามพันบาทพี่น้องเอ้ย
คืออัน
เอื้อยเพิ่นก็ว่า
เขาเต็มกำสิพัน
อืม
เออเออ
กันเต็มกำเป็น
ง่าย
เอื้อยเพิ่นก็
นั่งคอมีแต่
บ่ได้ว่าหยังว่าตกลงกัน
กำ กำง่ายว่าจะซะ
อืมแล้วแหละพี่น้องเอ้ยป้าก็บ่ได้ยากดอกลูกหลานก็ได้เฮ็ดได้มันบ่ได้เจตนาเนาะ
อืมบ่ได้ยากได้จ้าดอกเว้ากันขอ
ยากได้
ไปก็ได้
กันเอื้อยน้อง
จังหายมาเบิ่ง
อืม
ของพี่น้องปูดข้าง
ให้มาเบิ่งน้ำกัน
อืมอืม
ของพี่กับพี่ทั้งกับน้องมันจะมากินกันจักเป็นไผสิมางัดมาง่ะ
อืม อืม
จ้าจังหวะ
อืม
งาของงากะ นั่งเบิ่งอยู่เรื่อยเด้อ
เอาเสียมมาเจาะอันนี้บ่
อาไม่เจ้าแหลมคืออันคือเจ้า
คือรักงัวนี่เอื้อยคือรักงัวแหลมคือรักงัวเขาเห็นก็จะเห็นนะ
เออ เออแล้วคือรักหน่วยนาง
แหลมแปรๆนั่น มาขีดขีดนี่
เออสิขีดไปอุ้ยมันละง่ายไปได้
นี่แหละพี่น้องจุดเสียหายแห้งกระเซิงนี่แหละพี่น้องเบิ่งกัน
บอกก็จะจับจังหวะผัดพ้นมามาแรกนี่
ที่น้ำมีมาตัวนี้
สองสี่หกเจ็ดแปด
พ้นมามาแรกเฮาย่านมันไปเบิด
แต่ว่าซะเวลากะยามันเมื่อเราคู่อะไรยังก็ได้นะ
อืมเออมือกู
เอาก็โห้ยใส่นี่โห้ยใส่นี่กันเฮาก็
มัน โอ้ยใส่น่ะกะขี้เกียจปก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 เออ
เออปุ๊บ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 
คันเห็นเนี่ยน่ะพ้นมาแหละมันลงคลองเบิด
มันมันบ่ได้เออมัน ผลมามันก็ไหลลง อืมที่ว่าเลย
พอดีใส่ละลายกับบ่เป็นผล
อืม อืมอืมเป็นไรก็บ่เป็นผลเออเป็นจังได๋เออ
เออนี่น่ะเออ อืม
อืม
เออเออบ่แล้วกะเกียบปกปกปกไป
เออก็โห้ย โอ้ยใส่สี่แล้วก็ปกลง
อืม
ยากหยัง
สี่เนาะ
เออตัวอย่าใส่ลายมันสิตาย
เออนี่น่ะแหละเออ
ใส่ลายโพด
หากโต้จะได้ว่าอันซัดหนึ่งแล้วเก้าสามตัว ยกคู่ตัวนี้
ตาเฮาใส่เฮาบ่ได้ใส่ลายได้เฮาปลูกนะโอ้
เออบัดเฮา บัดเจ้าใส่ปุ๋ยแล้วมันสิจ้ะ
ย เอออดโอ้อยู่นะ
อืม
งามผู้ปุ้ยหมาให้เฮาใส่ก็ได้
ปุ๋ยหมากบ่นี่
เออปุ้ยหมามัน
มา
เออ
มากับเร่ง
อืม
เออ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 
ห้องพื้นห้องพื้นมาใส่
บ่บ่แม่นเว้าเด้คือมันก้อยมันเหนียงอันนี้
อืม
บัดพ้นสาดมาแล้วมันทางไปเบิดมันบ่มันบ่ลงซ้ำหมากกะโพดเจ้าน่ะ
อืม ตัวกระแปลงไปนั่นนี่นางเฮ็ดไปเทเล็กไปหน่อยเอา
อืมมีแต่แต่ขวดคอยขวดไปแหละใส่ขวดไปแหละใส่
เอาใส่ยำได้ก็มีแต่ห้อยนะน่ะได้เฮานะ
โอ้ยแล้วมันกายนี่
มันกลายมันแล้วลงคุณเบิดอืม
มันพ้นดีก็สิว่าจังซั่นมันกายน่ะ
อืม อืม
ถ้าพ้นบ่ดีมันก็ซึมอยู่ดอกเออ
เออไปใส่ละอีนาง ใส่นะ
ถ้าพ้นบ่ดีมันก็ซึมอยู่ดอก
จ้างเขาจะมาปลูกสองมือสามมือพุ่นละ
อืมอืม
อืม
ใช้มาเห็ดปูให้ตัวนะ
หัวเห็ดเองพุ่นละก็จ้างเขา
อืม อืม
จ้างเขามาไถน้ำมันก็เหมือน
อืมไปนะ
เอาโหลดแต่ว่าเหตุโหลดใช้เฮาธรรมดานี่แต่ว่านั่น
ไม่ยังผักกาดไปเก็บมาใช่นะ
เอาคอนะเอ้ยนินเอ้ยนินเอาให้
ตัวปลูกไม่ใช่นางผักกาดนะ
ผู้อยู่กลางสวนผู้
นี่ กลางสวน
เออโอ้ย ถ้ากินป่นกบป่นเขียดได้เนาะว่าคือ
ไปเก็บเอาอีกนะแม่
พ่อเลย
พ่อเลยนางพ่อแล้ว
เออค่อยห้อยห่างๆเออ
อืมนางก็จะใส่เกลือ
จากนั้นก็ลกหญ้าซอยกันบาทนี่พี่น้อง
เอาเอาคนเข้าอีนาง
ยายเงิ่งแม่ยายเขียวกองกลกดมัน <laughs> ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องสรุปแล้วตกลงกัน
โอ้ยพ่อใหญ่ได้แล้วนะ
สามพัน บาทพี่น้องเอ้ย
เราบ่ยากดอกเขาเราอยู่เราบ่ได้เห็น
สามพัน พี่น้องคอน้ำเอื่อยเพิ่น
เราก็เห็นตามอันเขามาแล้วก็
แต่ตาเอื่อยเพิ่นก็บ่ง่ายเนาะ
แล้วก็แล้วก็ว่า
สามพัน พี่น้องจบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อสรุปแล้วได้เสีย
เบิ่งแบบบ่ยากเลยค่ะเราน่ะ
สามพัน บาทพี่น้อง แรงเพิ่นจะเอาเงินขึ้นไปให้ซุเพิ่น
บ่มีอันละมันยากดอกเฮาก็มาเบิ่ง
อืม
มันบนกวดนะเด้เดินบน
อืม
นี่
อืม
บ่อึดเดินดอกเฮาค่อยบ่ได้หอดนาทีอิหยัง
ค่ะ เนี่ย เนี่ยอันตราย
นางปลูกมันเด้อพี่สิมาเด้อ